Yes, kompleks. Dann kommst du.
อืมอืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเช้านี้ก็พบกันอีกครั้งนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรดีฝนตกๆก็ออกไปไหนไม่ได้นะคะลำบากนะคะ เดินไปไหนก็เท้าเปียกไปหมด เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ชื้นไปหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เรามาดื่มอะไรอุ่นๆร้อนๆกันนะคะสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปใกล้ไปไกลก็ระมัดระวังในการขับรถนะคะ เป็นห่วงมากมายเลยล่ะค่ะ ชีวิตคนเรานั้นอยู่กับความทุกข์อยู่กับความสุข และอยู่กับความเบิกบานบ้างในบางครั้งบางคราวนะคะ ยามเพื่อนมนุษย์มีความทุกข์มีความสุขก็เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละค่ะ ให้กำลังใจปลอบใจนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ เพื่อนที่ประสบอุทกภัยนะคะ อุทกภัยครั้งนี้ถือว่าหนักหนาเลยทีเดียวล่ะค่ะ เห็นใจมากๆเลยนะคะ บางคนสิ้นเนื้อประดาตัวเลย เงินทองหยองสูญหายไปกับน้ำหมดเลย น่าเห็นใจจริงๆนะคะ คนเราเวลาจะเกิดทุกข์ใหญ่ภัยใหญ่เนี่ย บางครั้งไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้ เป็นภัยหมู่ เป็นภัยที่เกิดจากอุทกภัยนะคะ หรือไฟไหม้ป่าก็ถือว่าเป็นภัยที่ร้ายแรงเช่นกัน แม้แต่บรรดานกสัตว์งูต่างๆ เมื่อเจอไฟป่าแล้วนะคะ เสียชีวิตหมดนะคะ ทุกทรมานหมดเลย มนุษย์ก็เช่นกันเมื่อเจอไฟป่าหรือว่าเจอน้ำเจออุทกภัย เข้าใจได้เลยก็ว่าทุกท่านนั้น มีความทุกข์แสนสาหัสทีเดียวนะคะ อย่างไหนก็แล้วแต่ในความทุกข์นั้นๆ เราคนหนึ่งนะคะ คนแก่ในหุบเขาให้กำลังใจทุกท่านที่มีความทุกข์ ที่มีความอัดอั้น อย่าท้อแท้ชีวิตนะคะ เกิดมาหนึ่งชีวิตสองชีวิตสามชีวิตนะคะ รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ อย่า อย่าเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยทุกท่านฟื้นฟูจิตใจได้รวดเร็วนะคะ ความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ในปีนี้นั้นช่างยืดยาวนะคะ ผ่านโควิดไปก็หลายปีมา ปีนี้ก็เจออุทกภัยหลายจังหวัดทีเดียวนะคะ โอ้ช่างสุดแสนจะบรรยายความเข้าใจและความทุกข์ของท่านๆทุกคนนะคะ ขออนุญาตจิบกาแฟนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่าตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ฟังเพลงเพราะๆนะคะ ฟังเสียงที่ไพเราะสนอหู ฟังคำพูดที่ไพเราะสนอหู อย่าไปฟังคำหยาบ อย่าไปฟังคำถอย จากคนที่คิดว่าเขาเก่งแล้ว เขาแน่แล้ว เขาเจ๋งแล้ว เขาจึงแล้ว <laughs> ดูไปก็คล้ายๆคนประสาทแต่อยากสอนผู้อื่น เราหลีกเลี่ยงได้นะคะลูกหลานทั้งหลายนะคะ บรรดาลูกหลานทั้งหลายของของเรานะคะ ก็ขอให้ลูกหลานทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหลานเป็นหลินเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักนะคะ ออบกอดหัวใจออบกอดหัวใจนะคะ เอาไว้นะคะ ให้อบอุ่น ฝนตกนะคะ คนใดที่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่ไม่อยู่ในภาวะน้ำท่วมก็อยู่ในบ้านนะคะอยู่ในบ้านอย่าออกไปไหนนะคะเมื่อออกนอกบ้านแล้วก็เจอฝนจะทำให้ไม่สบาย นึกไปถึงโรงพยาบาลนะคะ แน่นไปด้วยผู้คนที่ป่วยนะคะ ป่วยจากการโดนฝนเป็นหวัดเป็นไข้ แล้วก็ป่วยด้วยโรคประจำตัวนี้แน่นแออัดไปหมดในโรงพยาบาล เคยไปครั้งหนึ่งก็เห็นผู้ป่วยนี่ไม่มีเตียงนอนต้องนอนอยู่หน้าหน้าห้องของห้องนั้นๆที่ทำการรักษานะคะ รู้สึกเศร้าใจรู้สึกเห็นใจเพื่อนมนุษย์มากมายเลยค่ะ ปีนี้ไม่ได้ซื้อของอะไรไปเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะ แต่ก็หาเวลาว่างจะไปสักวันหนึ่ง ค่ะ ความคิดของมนุษย์เรานะคะ สิ่งที่ต้องบอกลูกหลานเลยของเรานะคะ ลูกหลานของเราไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของประเทศไทยเรา หรือจะว่าอยู่ในต่างประเทศก็แล้วแต่นะคะ เราก็อยากจะบอกลูกหลานที่น่ารักทุกคนที่น่าเอ็นดูทุกคนนะคะว่า ไปหาธรรมชาติจากสิ่งที่ผ่านมาแล้วเอามาเป็นบทเรียนนะคะ ความรู้สึกนะคะ ว่าคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น อย่าลืมสร้างความดีนะคะ อย่าคบคนชั่ว อย่าคบคนพาลนะคะ อย่าไปเข้าใกล้ยาเสพติด อย่าไปแย่งไปชิงของในมือของเขา อย่าไปขออะไรของเขา ไม่ใช่พอขอแล้วไม่ให้แล้วไปอันธพาลเขานะคะ อย่าไปจี้ อย่าไปปล้นนะคะ สงสารผู้ที่ขับรถ เอ่อ แท็กซี่ต่างๆนะคะ ที่ถูกจี้ปล้นนะคะ มนุษย์ทั้งหลายที่รู้ตัวว่าประพฤติไม่ดีนะคะ กลับตัวกลับใจ อย่าไปจี้ อย่าไปปล้นเอารถของเขา ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะ อย่าสร้างคดีข่มขืนนะคะ ท่านก็ได้บุญแล้ว อย่าเป็นโจรท่านก็ได้บุญแล้ว อย่าฉ้ออย่าโกงท่านก็ได้บุญแล้วนะคะ เกิดมาเป็นคนต้อง ต้องทำตัวเองให้เป็นที่เคารพนะคะ ต้องทำตัวเองเป็นที่เคารพกับผู้อื่นได้นะคะ อย่ามักใหญ่ใฝ่สูง อย่าบ้าอำนาจ อย่าหลงอำนาจนะคะ เช้านี้คิดว่าจะขับรถไปแถวแถวชายทะเลก็คงทำไม่ได้นะคะ เพราะว่านะคะ ทะเลท้องไม่สวย ท้องทะเลน้ำไม่สวย น้ำขุ่นคลื่นอาจจะสูงไปแล้วเดี๋ยวก็จะไม่สบาย ก็ทำตัวอยู่แต่ในบ้าน ทำงานบ้าน ทำอาหารไปตามเรื่องตามราวนะคะ คิดถึงท่านผู้ชมก็ออกมาพูดมาคุย ไม่พาดพิงช่องไหนทั้งนั้นนะคะ ไม่พาดพิงช่องไหนทั้งนั้น เราเอาแต่ ความรู้สึกดีๆของเราเผื่อแผ่ไปยังเพื่อนมนุษย์ที่เขาเอ่อตกทุกข์ได้ยากจากอุทกภัยนะคะ โอ้ เห็นใจจริงๆเลย คนเรานะคะ เกิดมาเนี่ย ต้องยอมรับให้ได้นะคะ ว่าเกิดมาแล้วนั้น ทุกข์มากหรือว่าสุขมาก เราต้องยอมรับให้ได้นะคะ และเราต้องอยู่กับมันให้ได้สำหรับผู้ที่เป็นมะเร็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งที่ทรวงอก เป็นมะเร็งที่ แห่งหนึ่งแห่งใดนะคะของร่างกาย เราก็ให้กำลังกำลังใจทุกท่านเลยนะคะ สวดมนต์ภาวนาเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวให้กำลังใจนะคะทำให้เรามีสติไม่ฟุ้งซ่านกับการเจ็บป่วยของร่างกายนะคะ อธิษฐานแต่สิ่งที่ดีๆ ให้กำลังใจตัวเองแต่สิ่งที่ดีๆสำหรับกลุ่มคนชั่วที่สร้างคดีได้ทุกวี่ทุกวันนะคะ เช่น ไปยิงเขาไปฆ่าเขานะคะข่มขืนเขา นะคะทำเขา นะทารุณกรรมต่างๆนะคะ ถ้ายังถ้ายังไม่โดนถูกจับก็ให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะคะ ยังไม่สายเกินแก้นะคะ อย่า อย่า ทำตัวเป็น อันตรายต่อสังคมนะคะ เพราะว่าภัยทุกวันนี้ก็มีมากอยู่แล้ว ตั้งแต่พวกขี้เมา พวกขี้เหล้า พวกบ้ายาเสพติด พวกบ้าการพนันเป็นหนี้เป็นสินแล้วมาทุบมาตีฉ้อโกงเขา เพื่อเอาไปปลดหนี้ปลดสินในบ่อนการพนันนะคะ ท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ยังไม่สายเกินแก้นะคะ เอาชนะใจตัวเอง เอาชนะใจตัวเอง ไม่เล่นการพนัน ไม่กินยาเสพติดทุกประเภท นะคะ ไม่กิเลสตัณหาข่มขืนผู้หญิง ไม่เป็นคนที่อารมณ์ไว เรื่องเพศตรงข้าม เที่ยวข่มขืนเขาบีบคอเขานะคะ อย่าทำนะคะ เพื่อนมนุษย์นะคะ เรามีลมหายใจ เราก็รักลม หายใจของตัวเอง เพื่อที่จะต่อชีวิตต่อความดีนะคะ อย่าไปตัดชีวิตเขา อย่าไปฆ่าเขานะคะ ครอบครัวไหนที่ขายยาเสพติดก็จงเลิกเสียยังไม่สายนะคะ ครอบครัวไหนที่กินยาบ้าก็เลิกเสียยังไม่สาย ทั้งยาบ้าทั้งยาเสพติดทุกประเภทที่ปรุงแต่งนะคะ ตั้งแต่เอากัญชามาปรุงแต่งกินจนประสาทหลอน ตั้งแต่เอาน้ำท่อมมาปรุงแต่งตามรสชาติที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองพึงอยากกินอยากดื่มก็เปลี่ยนนิสัยไม่สายกลับเป็นคนดีเถอะค่ะนะคะ ถ้าว่ากลับตัวไม่ได้ไปบวชเป็นพระก็เป็นคนดีไม่ได้นะคะ ไปบวชเป็นอะไรก็ไม่ได้ อยู่กับใครก็ไม่ได้ เพราะว่าพวกกินยาเสพติดประสาทมันหลอนนะคะ ทีนี้ก็ สิ่งที่เพื่อนมนุษย์ดีๆที่จะ พึงบอกได้ก็คือ ให้พวกที่กินยาเสพติดเลิกกินยาเสพติด ส่วนพวกที่ ทำการขายยาเสพติดก็ให้เลิกเสียนะคะ จะเป็นบุญมากมายเลยทีเดียว ประเทศเราเราต้องช่วยดูแลนะคะ ไม่ใช่ว่า ทำอะไรตามใจชอบและสิ่งชั่วนั้นไปกระทบกับผู้อื่นนะคะ พวกเมายาบ้า พวก เมายาเสพติดเที่ยวเดินเพ่นพ่าน ควงมีด ควงขวาน ควงพระนะคะ ชีวิตของมันรัก แต่ว่าชีวิตของอื่นมันฆ่าหมด อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ ถือว่าพวกกินยาเสพติดนั้นไม่เรียกว่าเป็นมนุษย์แล้วนะคะ มันเป็นอมนุษย์แล้วนะคะ มัน มันจมอยู่ในนรกที่มันยังไม่รู้ว่านั่นคือนรกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ด้วยความคิดถึงทักทายกันประมาณสิบ กว่านาทีก็น่าจะพอเพียงนะคะ ท่านผู้ชมคะ ผู้ที่ดื่มอะไรเช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มหรือว่า อะไรของอุ่นๆร้อนๆ ก็ดีแล้วล่ะค่ะ จะได้รู้สึก สมองต่างๆเราเริ่มทำงานเลี้ยงอาชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กัลยาณมิตรทั้งหลาย นะคะ